เห็นสวยทุกมุมขนาดนี้แต่ซูเปอร์สตาร์สาวยาญ่าอุรัสยาสเปอร์บันบอกว่าหนูก็มีมุมที่ไม่รอดเหมือนกันแถมยังเมาสุดที่รักอย่างณเดชน์คูกิมิยะถึงความติดเวลาที่ถ่ายรูปให้ช่วงหลังๆเห็นชอบถ่ายรูปถ้าเอาแบบจริงๆเลยนะชอบโดนถ่ายรูปมากกว่าแต่ก็อยากเก็บโมเมนต์บางอันนะคะต้องเป็นช่างภาพพิเศษด้วยไหมไม่ใครก็ได้พี่ณเดชน์ถ่ายรูปเก่งมากค่ะต้องยอมรับค่ะต้องยอมรับใช่ใช่ผู้ชายบางคนอาจจะถ่ายรูปไม่เก่งอันนี้คือสิ่งที่เราทะเลาะกันมากที่สุดในชีวิตนี้ยิ้มคือถ่ายรูปแล้วไม่ชอบเลยพี่แบร์ก็จะอารมณ์เหมือนแบบอยากได้แบบไหนละบอกมายิ้มซึ่งเราคุยกันแล้วตกลงกันแล้วอะไรที่ย่ายังรู้สึกไม่สวยก็เก็บไว้ในใจแล้วก็พูดดีๆไม่อย่างนั้นเขาจะไม่ถ่ายให้แล้วเราคุยกันแล้วค่ะถ้าย่าไม่ชอบย่าก็จะแบบหัวเราะถ่ายให้ดูไหมแค่นี้เราก็จะได้ไม่ทะเลาะกันผู้หญิงมันจะพูดว่าร้อยช็อตแต่ใช้ได้รูปเดียวไม่ค่ะเพราะณเดชน์กดให้แค่สิบแชะเพราะฉะนั้นต้องทำตัวให้พร้อมอยู่ที่เราแล้วล่ะค่ะยิ้มเขารู้ว่ามุมไหนเราสวยเรารู้ตัวเองค่ะยิ้มเขาอยู่ตรงไหนเราก็จะหันไปเพราะเรารู้ยังไงเราก็สวยย่าเก็บไว้ในใจเยอะไหมทุกครั้งเป็นเรื่องปกติย่ามั่นใจมากว่าคนแฟนจะต้องทะเลาะกันเรื่องนี้ถ่ายรูปให้กันและกันทุกคนทุกรูปเราถ่ายให้เขาแล้วเป็นยังไงบ้างไม่ได้เรื่องค่ะหัวเราะเขาเก็บไว้ในใจไหมคะเขาก็เก็บไว้ในใจเหมือนกันค่ะหัวเราะมีความในใจอยากจะเล่าให้เขาฟังบ้างไหมไม่เราจะไม่พูดกับเขาเราจะไม่พูดเดี๋ยวเขาจะไม่ถ่ายให้แล้วเขาไม่สงสัยเหรอว่าทำไมเราไม่ลงรูปนี้ทำไมลงรูปนี้งงตลอดนะหมายถึงรูปที่เขาเก็บไว้ในใจอ๋อก็ลบสิคะหัวเราะไม่อย่างนั้นทุกวันเกิดก็จะมีรูปน่ากลัวกลัวหัวเราะส่วนใหญ่ในไอจีเป็นฝีมือพี่แบร์ถ่ายให้ไหมฝีมือทั้งคุณแม่และพี่ณเดชน์ค่ะคนงงยาย่ายังมีมุมไม่สวยอีกเหรออะไรที่มาจากใต้คางไม่ได้เลยตายตายอย่างเดียวยิ้มรูจมูกนี้ไม่ได้เลยเคยลองไหมไม่รอดนะหัวเราะถ้าใครมามุมแบบนี้เราก็จะถอยออกมายิ้มพี่แบร์มีถ่ายแกล้งไหมแต่พี่แบร์จะมีท่าตอนถ่ายทุกคนจะเคยเห็นมากเลยตอนที่ถ่ายเขาจะแบบทำท่าทางประกอบเขาจะไม่อยู่เฉยค่ะก็จะไหวเยอะรูปย่าที่ไหวเยอะไม่ใช่เพราะเลือกเองนะคะคนถ่ายให้แล้วมันไหวแฟนคลับชอบเขียนพี่ย่าชอบลงรูปเบลอๆไม่ได้เลือกนะคนถ่ายให้แบบนั้นคนถ่ายเป็นคนสร้างโทนใน ไอ จี ใช่ค่ะยิ้ม